การเปิดเผยที่น่าตื่นตาตื่นใจเกี่ยวกับภูมะเขือ และรั้วชายแดน ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ออกเสียงเรียกร้องให้ยกเลิก MOU43 และชะลอประชุม JBC เพื่อปกป้องสิทธิ์ของไทย และราชวงศ์ ในวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิต และประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินได้โพสต์ข้อความบน Facebook ของเขาเอง https://m.facebook.com/story.php?story_feed เท่ากับ 134109183405118 0 and id เท่ากับ 100044511276276 เพื่อเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการยกเลิก MOU43 และชะลอประชุม JBC ที่วางแผนไว้ในวันที่ 21 ถึง 22 ตุลาคม 2568 ปานเทพชี้ให้เห็นว่า หากไม่ยกเลิก MOU43 กัมพูชาอาจอ้างข้อ 5 ของ MOU43 เพื่อฟ้องต่อนานาชาติให้ไทย ถอนทหารจากภูมะเขือรวมพื้นที่ 11 จุดและห้ามสร้าง รั้วถาวรตามพระราชปณิธาน สมเด็จพระเจ้าน้องเทนองทากรมพระศรีสว่างทัศน์ แต่ที่น่าสนใจคือ ปานเทพยังเตือนว่าการละเมิด MOU43 อย่างร้ายแรงของกัมพูชาเป็นสาเหตุที่ทำให้ไทยมีสิทธิยกเลิก MOU43 ตามมาตรา 60 ของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยสนธิสัญญาคศ 1969 นอกจากนี้การยึดภูมะเขือ และสร้างรั้วชายแดนเป็นการปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศไทย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสภาความมั่นคงแห่งชาติและกองทุนหทัยทิพย์ ที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้านางเธอและสมเด็จพระสังฆราช และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่พลาดไปหากรัฐบาลไทยไม่ยกเลิก MOU43 และยังคงดำเนินการประชุม JBC ต่อไปกัมพูชา อาจจะใช้โอกาสนี้ร้องเรียนต่อนานาชาติให้ไทยถอนทหารและทำลายรั้วชายแดน ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสถาบันทหารสถาบันชาติศาสนา และราชวงศ์ในอนาคต ดังนั้นปานเทพจึงขอให้รัฐบาลชะลอการประชุม JBC และประกาศยกเลิก MOU43 เพื่อปกป้องสิทธิ์ของไทยและราชวงศ์ คำถามที่น่าสนใจคือคุณเห็นอย่างไรกับการเปิดเผยของปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คุณเห็นด้วยกับการยกเลิก MOU43 และชะลอประชุม JBC หรือไม่ กรุณาแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อเปิดการสนทนาที่มีประโยชน์